จะพา มาดูวิธีการชาร์จนะครับนะชาร์จรถไฟฟ้านะครับชาร์จรถไฟฟ้าว่ามันมีวิธีและก็ขั้นตอนยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราออกจากรถนะครับ จอดรถให้สนิทดึงเบรกมือนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งล็อกรถนะครับ ให้มากดตรง ด้านหน้าครับนะครับมันก็จะเป็น ปลั๊ก นะครับ บริการก็คือปลั๊กชาร์จนะครับดึงตัวล็อกตัวนี้ออกครับ เนี่ยครับ ขั้นตอนต่อไปก็ นำสายของ ตัวชาร์จนะครับ นะ ตัวชาร์จครับผมมาเสียบเข้า นี่ครับ มาเสียบเข้าเสร็จเรียบร้อย นะครับ ปล่อยทิ้งไว้ แล้วก็ล็อกรถครับ ล็อกรถถ้าเราไม่ล็อกรถนะครับ มันจะไม่ชาร์จนะครับ แล้วก็เวลาล็อกรถปลั๊กมันจะดึงไม่ออก แต่ถ้าเราปลดล็อก นะครับปลั๊กตัวนี้จะดึงออกนะครับฉะนั้นต้องเสียบเข้าไปก็ เมื่อเราเสียบปลั๊กชาร์จเข้าไปก็ต้องกดล็อกรถ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเปิดตัวเบรกเกอร์ นะครับ ตัวเบรกเกอร์ตู้ชาร์จนะครับ เสร็จเรียบร้อยไฟก็จะพริบกระพริบนะครับ เป็นสีเหลือง นะครับ สีเหลืองนี่คือยังไม่ได้ชาร์จนะครับ ยังไม่ได้ชาร์จ เราต้อง นำบัตร มาตรงนี้ครับ บัตรชาร์จสแกนก่อนนะครับ มาแตะตรงที่เครื่องชาร์จนะครับ จนกว่าจะได้ยินเสียงดัง ตึกนะครับ ซูมใกล้ๆจะได้ยินเสียงนะครับ ดังแตกเหมือนรีเลย์ตัดนะครับ ไฟก็จะขึ้นสีเขียว พอขึ้นสีเขียวก็จะกระพริบแบบนี้ครับ นะเมื่อกระพริบเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับ เรามาดูตรง หน้า มาดูตรงตัวรถครับ ดูตัวรถ นะครับ ส่องซูมเข้าไปในข้างด้านในกระจกครับไม่เปิดไม่ได้ นะครับ ซูมเข้าไปในจอตรงจอหน้าปัด นะครับ มันจะบอกว่า in charge นะครับ in charge แสดงว่าตอนนี้ รถกำลังชาร์จนะครับ ปกติเราก็รอ นะครับ ประมาณเท่าไหร่นะครับอาจารย์
8 ชั่วโมง6 ถึง 8 ชั่วโมง
8 ถึง 6 ชั่วโมงนะครับ ชาร์จนะครับแบตตัวนี้ก็จะเต็ม
ตัวนี้จะเป็นแบบ normal charge คือจะเป็นการใช้
นะครับ
การชาร์จไฟ AC
อ๋อ AC บ้านเรานะครับ
ไฟบ้าน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนถ้าเป็นสถานีชาร์จทั่วไปจะเป็นไฟ DC มันจะเป็นแบบ fast charge
อ๋อที่
นะครับ จะใช้การชาร์จ0ถึง80%จะใช้เวลาประมาณ 40 นาที
ตัวนั้นจะอยู่ที่สถานีบริการตามปั๊มน้ำมันใช่ไหมครับ
ตามปั๊มน้ำมันตามห้างสรรพสินค้า
นะครับ ครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมครับ สวัสดีครับ
กายแล้วก็คิดวิ